ริมน้ำอัมพวาพร้อมกับเสียงดนตรีคลาสสิกนะครับ วันนี้พาย้อนยุคกลับมาในยุคหรูหรานะครับ สไตล์ยุโรปนะครับ ณบ้านทุ่งนะครับ เป็นรีสอร์ทใหม่ที่อัมพวานะครับ มีเพียง สิบเอ็ด ห้องเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางเดินและการดีไซน์นะครับ อันนี้เราขอเข้าไปดูดีกว่าในห้องจะเป็นยังไงบ้าง ครับนี่ครับป้ายห้องก็ดีไซน์สวย
ตรงนี้คือตู้เย็นนะครับ
ครับ มีของทานให้ทานได้
แล้วก็มีตรงนี้ครับเป็นเป็นที่ใส่โค้กครับแล้ว ส่วนตรงนี้ที่ปัดความเย็น
พาไปดูข้างในเลยครับ ที่เป็นห้องโถงนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีครับ
ข้างนอกนี่เป็นวิวแม่น้ำนะครับ
ที่นี่มีสิบเอ็ดห้องนะคะ ทั้งหมดทุกห้อง
ครับ
ตรงนี้คือ เอ่อ เอ่อ เอ่อกระจก
ไฟ
เอ่อ ไฟครับ
ครับ
กดตรงนี้แล้วจะมีไฟออกมาครับ
ครับ
อันนี้
นี้เข้ามาดูข้างนอกบ้างครับ
แล้วตรงนี้คือห้องน้ำยักษ์
ครับ เตียงก็ใหญ่นุ่มนะครับ พี่น้องสองคนนะครับ เด็กๆก็ รักกันแล้วก็สนุกมากครับ เจอกันทริปหน้าครับ